รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Ringside สังเวียนหุ้น
สนับสนุนโดย TPI โพลีนจำกัดมหาชน เราสร้างอนาคต ธนาคารอาคารสงเคราะห์ บริการด้วยหัวใจเพื่อความสุขคนไทยได้มีบ้าน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Ringside สังเวียนหุ้นนะครับจริงๆแล้วถ้าพูดถึงอะไรที่ยากในการลงทุนในตลาดหุ้นนอกจากที่เราจะทำนายทิศทางของตลาดแล้วนะครับการเลือกหุ้นเป็นอย่างหนึ่งที่ยากมากครับเพราะหลายครั้งเราจะประสบความปัญหาครับเราดูหุ้นถูกหุ้นขึ้นแต่เราเลือกหุ้นผิด นี่แหละครับคือจุดที่สำคัญในการลงทุน การเลือกหุ้นก็มีอีกครับว่าคุณจะใช้การวิเคราะห์ในแนวไหนการวิเคราะห์ในแนวพื้นฐานการวิเคราะห์ในแนวเทคนิค และก็มีการวิเคราะห์อันหนึ่งที่เราเรียกว่าการวิเคราะห์สไตล์ VI วันนี้แหละครับเราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนสไตล์ VI ว่าเขามีวิธีการเลือกหุ้นอย่างไรครับ
เคาะระฆัง
กลับเข้าสู่ช่วงเคาะระฆังครับในเรื่องของการเลือกหุ้นสไตล์ VI เราใช้คำว่า checklist นะครับจะ checklist ยังไงจะเลือกหุ้นอย่างไรวันนี้แหละครับเราคุยกับคนที่ใช้คำ VI แรกๆในเมืองไทยอาจจะเป็นผู้ก่อตั้งหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับการลงทุนด้วย VI ในเมืองไทยละครับเราจะไปทำการศึกษากันว่า ขั้นตอนในการเลือกหุ้นมีอะไรบ้างเราจะเข้าใจคำว่า Mega Trend เราจะเข้าใจคำว่า Super Stock Super Company วันนี้ใครที่เป็นคอ VI ใครที่เลือกหุ้นและผิดต้องติดตามดีๆทั้งหมดนี้ไปติดตามในรายการวันนี้ได้เลยครับ
ฝ่ายแดงสัปดาห์นี้ Ringside สังเวียนหุ้น ยกที่สอง
กลับเข้าสู่ยกที่2ครับอย่างที่ผมเกริ่นไว้ในช่วงแรกก็คือว่า ความยากในการลงทุนในตลาดหุ้นนอกจากที่เราจะประเมินทิศทางแล้วการเลือกหุ้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับและแน่นอนครับหลายปีที่ผ่านมานี้ต้องยอมรับครับว่าการลงทุนสไตล์ VI โด่งดังเหลือเกินครับวันนี้แหละครับผมจะมาคุยกับต้องบอกว่าผู้ก่อตั้งก็ได้หรือเซียนหุ้นหรือบิดาของ VI ก็ได้ในเรื่องของการเลือกหุ้นสไตล์ VI อาจารย์นิเวศครับถ้าถามเรื่องของการเลือกหุ้นสไตล์ VI เนี่ย
ครับ
เราจะมีวิธีการเลือกได้อย่างไรเพราะว่าหลายครั้งนะครับ
ครับ
นักทุนเขาไล่ซื้อหุ้นแต่ไปซื้อผิดตัว
ครับ
อาจารย์เคยบอกผมว่ามันมีวิธี checklist VI เลือกหุ้น VI เขาเลือกกันยังไง
จริงๆ VI ก็มีหลายสไตล์นะฮะจริงๆที่ผมจะพูดหรือว่าแนววิธีของผมก็เป็นวิธีหนึ่งนะ
ครับ ครับ
หลายคนเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องหุ้นสไตล์ VI ก็เอาง่ายๆ
ครับ
คือคำนวณหาค่าที่แท้จริง
ครับ
มูลค่าที่แท้จริง
อืม
เสร็จแล้วก็ดูราคาตลาด
อืม
แล้วก็ดูส่วนต่าง
ครับ
อันไหนที่ส่วนต่างเยอะที่สุดก็เลือกกันนั่นแหละ
อันนี้ใช้ได้ไหม
ก็ใช้ได้นะแล้วแต่คน ก็ใช้ได้
ครับถ้า วิธีแรกเราก็ไปดูบทวิเคราะห์ของโบรกเกอร์แล้วเราก็ดูราคาตลาดเปรียบเทียบถ้าอันไหนห่างเยอะ ตัวนั้นก็น่าสนใจ
ก็ แต่ว่าบางทีเขาก็ไม่เชื่อโบรกเกอร์นะเขาคิดเอง
ครับ
ว่าหุ้นตัวเนี้ยควรจะมี
อ๋อ
PE เท่านั้นเท่านี้ราคาที่แท้จริงควรจะเป็นเท่าไหร่
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเชื่อตัวเองนะ VI ก็ไม่ค่อยเชื่อคนอื่นนะ
ครับ ครับ
ก็ดูว่าอันไหนที่มีเขาเรียกว่า margin of safety สูงสุดหรือมีโอกาสทำกำไรสูงสุดก็เลือกตรงนั้น
ครับ ครับ
นะแต่นั้นเป็นวิธีหนึ่งเป็น sub sector นะเป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งใน VI ใหญ่ใช่ไหม
ครับ
VI ใหญ่มันก็มีหลายสไตล์
อืม
ใช่ไหมของผมนี่เป็นแบบแนว คล้ายๆกับวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคือเน้นหุ้นที่เป็นเรียกว่า
ครับ
super stock
อืม
ก็คือเราก็ดูเหมือนกันว่ามูลค่าเท่าไหร่ราคาตลาดเป็นยังไงส่วนต่างนี้ก็เป็นอะไรที่เราคาดว่าเราจะได้กำไร
ครับ ครับ
แต่ว่าเราไม่เลือกตัวมั่วไปหมดนะเราเอาเฉพาะสิ่งที่เรียกว่า
อืม
super stock
ครับ
ก็คือว่าเอา กิจการบริษัทที่ดีเยี่ยมที่สุด
ใน sector นั้น
ใน sector นั้น
อืม
แต่เราก็ซื้อหลาย sector นะ
ครับ
แต่ละ sector เราก็เอาตัวเยี่ยมที่สุดเยี่ยมที่สุดเยี่ยมที่สุด
อืม
นะ sector ละบริษัทเดียวก็พอ
ครับ
ไม่ใช่ว่าแบงค์หลายตัวเลยอย่างนี้ไม่เอาเอาตัวเดียวพออะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีสื่อสารมีพลังงานมีอะไรแล้วแต่
อ่า ครับ ครับ
ก็คือเอาตัวดีที่สุด
ใน sector นั้น
แต่ว่าไม่ใช่เอาตัวดีดีที่สุดอย่างเดียว
ครับ
มันต้องมีเงื่อนไขอื่นๆแต่ไม่ใช่ว่าตัวนี้ดีที่สุดละคนรู้ว่าโรงพยาบาลนี่ดีที่สุด
อืม อืม
บางทีเราไม่ซื้อหรอกเราก็รู้ว่ามันดีที่สุด
ครับ อืม
มันเป็น super company นะ
ครับ
บริษัทที่เยี่ยมที่สุดแต่ว่า เราไม่ซื้อเหตุผลอาจจะเป็นเพราะว่า ราคามันจะไม่ได้
มันแพงไป
มันแพงเกินไปเราก็ไม่ซื้อเรารอไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสสูงว่าเราก็รอตลอดชาติ
อาจจะไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเพราะมันไม่เคยลงมา
ครับ ครับ
มันไม่เคยลงมาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงของมัน
ครับ
แต่มาเราก็ไม่ซื้อ
อืม
ก็รอไปเรื่อยๆอ่ะบางทีแต่ว่าบางทีรอไป3 ปี 5 ปีอยู่วันดีคืนดีราคามันก็ลงมาให้เราซื้อ
และช่วงเวลานั้นมักจะเกิดวิกฤต
อาจจะเป็นวิกฤตของบริษัทก็ได้หรือวิกฤตของเศรษฐกิจวิกฤตของตลาดหุ้น
อืม ครับ
ที่ทำให้มันตกลงมา
อืม
ใช่ไหม ถ้าเป็นวิกฤตของตลาดหุ้นเนี่ยมันก็เยอะเลยทีเนี้ยบางที
ครับ
หุ้นหลายตัวเลยซื้อได้หมด
อืม
เพราะมันตกกันหมด
อืม
แต่บางทีมันก็เกิดวิกฤตของบริษัท
ครับ
วิกฤตตลาดหุ้นนานๆเกิดทีวิกฤตตลาด
ครับ
วิกฤตบริษัทก็นานๆเกิดที
ครับ
เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็เฝ้าไปเรื่อยๆ
ครับเพราะฉะนั้นขั้นแรกในการเลือกตัวหุ้นต้องหาหุ้น super stock ก่อน
super company ก่อนเรียกว่า super company
ครับ super company บริษัทที่ดีที่สุดใน sector นั้น
เยี่ยมที่สุด
ครับ
คุณภาพดีสุด
ครับ
เรียกว่าแข่งกันหมัดต่อหมัดแล้วชนะเนี่ยบนเวทีนี่เรียกว่า <laughs> ห่างคู่แข่งด้วยนะ
ครับ
เอาใกล้ๆกันก็ไม่เอานะ
สมมติบาง sector อย่าง sector โรงพยาบาลอาจจะค่อนข้างชัดเจนว่ามีใครเป็นผู้ชนะแต่บาง
ใช่
sector ผมยกตัวอย่างครับอาจารย์อย่าง sector ธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันมี4แบงก์หลัก
ใช่
ซึ่งผมก็ยังคิดไม่ออกนะว่าใครชนะใครแบงก์กรุงเทพจะชนะไทยพาณิชย์ไทยพาณิชย์จะชนะแบงก์กรุงเทพกสิกรจะชนะ sector อย่างนี้เราจะหา super company ยังไง
ก็ไม่มี
ก็ไม่มี
super company
อ๋อเหรอ
ไม่มีก็เราก็ ไม่ซื้อ
อ๋อ
คล้ายๆอย่างนั้น มันก็ต้องดูไงว่ามันมีหรือเปล่า
ครับ
แต่ละอุตสาหกรรมไม่เหมือนกัน
ครับ
อุตสาหกรรมบางอย่างเนี่ยคือปัจจัยในการแข่งขันมันพอๆกันหมดและทุกคนหามาได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมถ้ากรณีอย่างนั้นเนี่ยจะหา super company ยาก
ครับ
เช่น property ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หา super company ยาก
ตอนนี้พฤกษาเป็นอันดับหนึ่งแต่หลายปีก่อนแลนด์เฮาส์เดี๋ยวก็กลับไปกลับมา
ใช่ กลับไปกลับมาบางครั้งแสนสิริก็มาแต่ก่อนนั้นก็แบรนด์บางกอกแลนด์ก็เคยยิ่งใหญ่มาก
ใช่
ก็คือว่ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ครับ
แสดงว่าหา super company ไม่ได้
อ๋ออย่างนี้คือไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เราไม่เลือก
<coughs> ไม่เลือก ไม่เลือกในกรณีนี้นะแต่บางครั้งเราจะเลือกเพราะเราเองผมบอกว่าผมอะเน้น super stock
ครับ
แต่ไม่ใช่เล่นทุกตัวเป็น super stock หมด บางครั้งเนี่ยเราก็ซื้อเหมือนกันที่มันแบบ
ครับ
หย่อนลงมาหน่อยอะไรหน่อยแต่ราคามันถูกมากมันจนกระทั่งแบบคุ้มที่จะซื้อแล้วก็อาจจะ
ครับ
2-3 ปีขายไปแล้ว
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
2-3 ปีนี่สำหรับผมมันสั้นมาก สั้นมาก
แต่สำหรับคนทั่วๆไปนี่ยาวนะอาจารย์
ยาวของผมนี่ต้อง10 ปีใช่ไหมหุ้น
อ๋อแต่ 10 ปีจริง
10 ปีจริงๆไปดูหุ้นส่วนใหญ่ผมก็10 ปี
ๆครับ
เพราะพอร์ตผมก็เห็นกันอยู่
ครับ
แล้วไปย้อนหลังดูได้ผมถือมาแล้ว10 ปีบางทีบางคนบอกว่าเฮ้ยผมจะขายผมจะซื้อ ผมบอกคุณ แสดงว่าคุณไม่ได้ศึกษาเลยว่าวิธีการลงทุนของผมเป็นยังไง
ครับ
ใช่ไหมพอเกิดนู่นเกิดนี่ขึ้นมาบอกเฮ้ยเดี๋ยวด็อกเตอร์จะขายจะซื้อผมบอกเฮ้ยผมถือมา10 ปีไม่เคยเปลี่ยนเลย
เพราะตอนนี้พอร์ตอาจารย์ใหญ่ถึงขนาดมันมีผลต่อตลาดครับอาจารย์
ไม่มีหรอกอย่าไปเชื่อ เล็กนิดเดียวแต่ว่าเราเนี่ยคือ
<laughs> ครับ
ถ้าจะคาดการณ์ ว่าผมจะทำอะไรเนี่ยมันไม่ยากเพราะผมถือมาแล้ว10
ครับ
ปีจะถือไปอีกปี2 ปีในเรื่องเล็ก
ครับ
ใช่ไหมแล้วหุ้นที่ผมถือ 2-3 ปีเนี่ยถือว่าสั้น อันนี้คือเล่นเก็งกำไรสั้นๆไม่ใช่บอกว่าเก็งกำไรคือ
ถ้า 2-3 ปี
2-3 วันหรือ 2-3 เดือน
ครับ ครับ
2-3 ปีเนี่ยคือสั้นๆเล่นสั้นๆ
ครับ เพราะฉะนั้น criteria แรกที่เลือกก็คือต้องเลือกหุ้นที่เป็น super stock
Super company super stock
super company super stock
จริงๆ super stock กันแหละ
ครับ
ก็คือว่า Super company เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นเป้าหมายเราละ
ครับ
ผมนี่จะรู้เลยว่าธุรกิจในแต่ละกลุ่มเนี่ย
ครับ
ใครคือ super company ซึ่งมันไม่ยากหรอก
ซึ่งจริงๆคนทั่วไปก็นึกออกนะ
ก็รู้
สมมุติเราไปเนี่ยอย่างในยุคหนึ่ง ICT เราก็พอรู้ว่าใครเป็นเจ้า
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะคือมันไม่ต้องวิเคราะห์อะไรมากมันก็รู้
ไม่ต้องวิเคราะห์ ทุก sector เพราะว่าเรารู้ไงว่า คือพวกเป็น super company เนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าเหนือกว่าคู่แข่งเยอะไม่ใช่เหนือกว่านิดๆหน่อยอย่างแบงก์เนี่ยเหนือกว่านิดๆหน่อยๆ
ครับ อันนี้ไม่มี
property นี่ก็เหนือกว่านิดๆหน่อยๆแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่า
ครับ ครับ
super company แปลว่าเหนือกว่าเยอะ
เหนือกว่าเยอะ
หมายความว่า สัดส่วนเนี่ย market share เนี่ยนะ มากกว่าเท่าตัว 50% ไปเลย
ครับ
ที่อันดับ2มาเหลือ 20ชัดเจนและเขาไม่เหนือกว่าแค่ปีเดียว
อันนี้ชัดเจน ครับ ครับ
เหนือกว่านานแล้วแล้วก็ทุกคนก็รับรู้ว่าเอ้ยถ้าเป็นสินค้าประเภทนี้ไอ้บริษัทนี้แหละ
เป็นเบอร์หนึ่ง
แล้วเขาไม่แพ้ง่ายๆ
ครับ
ต่อให้มีเรื่องมีราวมีปัญหาอะไรเขาก็ชนะอยู่ดี
ต้องดูย้อนหลังนานไหมครับอาจารย์เพราะว่าในบางธุรกิจเนี่ยเราจะเห็นว่าอันดับหนึ่งกิน
ครับ
Market Share ยาวๆเนี่ยมันอยู่ได้ 2-3 ปีแล้วมันก็หายไป แต่บางธุรกิจอยู่ได้ นานต้องใช้ระยะเวลาในการดูว่าเขาเป็น super company ได้นานขนาดไหน
ก็ยิ่งนานยิ่งดีเพียงแต่ว่าถ้านานมากๆเนี่ยคนอื่นก็รู้หมด พอรู้หมดปุ๊บราคามันขึ้น
ใช่
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราบอกว่าผ่านมาแค่ 2-3 ปีเนี่ย เราเริ่มเห็น
ว่ามัน super company แน่ๆ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องวิเคราะห์ดูว่า
ครับ
มันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้มันจะเป็น super company
ครับ
เช่นโอ้โหขยายตัวเร็วมาก
ครับ
แล้วการขยายของมันใหญ่มากจนกระทั่ง ได้เปรียบคนอื่นละ
ครับ
พอบริษัทได้เปรียบปุ๊บเนี่ยความได้เปรียบตรงนี้มันไม่ลดลงแล้วล่ะมันยิ่งดีขึ้นดีขึ้น
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าพอคุณใหญ่เนี่ยธุรกิจบางอย่างเนี่ยพอคุณใหญ่คุณได้เปรียบเยอะ
ครับ
ธุรกิจบางอย่างคุณใหญ่คุณก็ไม่ได้เปรียบเท่าไหร่
ถูก
มันอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นพออันดับแรกเราได้ super company แล้วอันดับที่สองเราดูอะไรต่อฮะ
พอดูอีกเยอะนะ
ครับ
ดูอีกเยอะก็ดูราคาที่สำคัญ
ว่ามันแพงหรือมันถูกไป
ดูราคาว่ามันแพงหรือมันถูกไป ใช่ไหมไอ้ตัวนี้ก็ต้องดู มาตรฐานทั้งหลายPE ratio เป็นยังไง
คือใช้การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานมาดู
มาดูว่าโอเคราคามันเป็นยังไงใช่ไหมแล้วก็ดูศักยภาพ
ครับ สมมุติเอาง่ายๆสำหรับมือใหม่เนี่ยเอาดู PE เนี่ยควรจะ PE สักเท่าไหร่ที่คิดว่ามันไม่แพงเกินไป
PE สำหรับผมเนี่ยวันที่จะซื้อ super stock นาทีนี้นะ
ครับ
30อย่าเกิน30
เอ้าไอ้ทฤษฎีที่บอกว่า PE อย่าเกิน10 เท่านี่มันไม่ใช้ไม่ได้
PE 10 เท่านี่คือกลางๆ
อ๋อ
อันนั้นไม่ได้บอกว่าเป็น super company
แต่ super company จะไม่ถูก
จะไม่ถูกไง
เพราะ10 เท่านี่มันคือบริษัทอาจจะไม่ใช่ super company
ก ลางๆ10 เท่านี่คือกลางๆบริษัทกลางๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็น
กลางๆครับ ครับ
super company 20 เท่าบางทีมันยังถูกเพราะว่าศักยภาพมันเยอะ
ครับ
ก็ต้องดูไปตอนนี้30เพราะว่าประเด็น30ก็คือว่าตอนนี้ดอกเบี้ยมันต่ำมาก
ครับ
โอกาสที่คุณจะไปลงทุนได้ผลตอบแทนสูงมันยาก
ครับ
อย่างว่าฝากเงินได้เปอร์เซ็นต์ 2% ถ้า30เท่าเนี่ยนะคุณกลับเศษเป็นส่วนเป็น
ครับ
EP เนี่ยนะ
ครับ
มันก็เป็น 3% กว่า
ครับ
3% กว่าตอนนี้นาทีนี้ถ้าเป็น super company ผมว่าใช้ได้
ครับ
แต่ถ้าเกิน 30 ต้องคิดหนักละ
ครับแปลว่าในเรื่องของการกลับในเรื่องของสัดส่วน PE ที่เราให้เราต้องดูสถานการณ์ตลาดณขณะนั้นด้วย
ใช่ใช่เพราะดูทางเลือกไง
ครับ
เพราะในบางสถานการณ์เนี่ยสมัยก่อนดอกเบี้ยแพงมาก
ครับ
7-8% 10% อย่างนั้นอ่ะ PE ต้องต่ำ ตอนนี้ดูแล้วอนาคตไปอีกนานอาจจะเป็น10 ปีเลยนะดอกเบี้ยไม่ขึ้น
ดอกเบี้ยที่ยังอยู่ระดับนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไม่มีทางออกหรอกยังไงก็ต้องมาเลือกลงทุนอย่างอื่นแล้วก็หุ้นก็เป็นตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
ใช่ไหม ถึงว่าตอนนี้ตลาดโดยรวมยัง20เลย
ครับ
ใช่ไหมถ้า super stock 30 PE 30ก็โอเค
ก็แพงกว่าเขาอยู่ประมาณสักนิดหน่อย
ก็พอได้นะแต่ว่าคำว่า super stock มันก็มี ดีกรีของมันว่าไอ้นี่มันซูเปอร์ของซูเปอร์อันนี้ก็ซูเปอร์แบบเบา
ครับ ถ้าซุปเปอร์ของซุปเปอร์เราก็ให้เยอะหน่อย
ๆมันก็
ไอ้ซุปเปอร์เบาๆก็ให้น้อยหน่อย
ใช่ใช่
ครับ
ซูเปอร์ของซูเปอร์คืออะไรผมมันยิ่งใหญ่มากแล้ว
ครับ
ศักยภาพมันเยอะมากมันยังโตได้อีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าซูเปอร์บางแห่งมันก็โตไปได้อีกไม่มากแต่มามันแข็งแกร่งก็จริงแต่ว่ามัน
ครับ
ศักยภาพมันจำกัดอย่างนู้นอย่างนี้หรือว่ามันมีความเสี่ยงที่จะมีถูกทำลาย
ครับ
โดยเทคโนโลยีโดยอะไรมันก็มี
ครับ
อันนี้ต้องเผื่อไว้เหมือนกัน
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเวลาเราไล่ดูเนี่ยในตัวของ super company เนี่ยครับอาจารย์เราเลือก sector ก่อนไหมว่า sector ไหนเป็น sector ที่ดีหรือไม่ดีอย่างไร
Sector มีผลนะครับเราต้องดูก่อนเลยว่า sector ไอ้ sector พวกนี้เนี่ยนะ การแข่งขันของมันเนี่ยมีปัจจัยอะไร
ครับ ครับ
แล้วปัจจัยพวกนี้นี่นะมันจะมีคนที่แบบว่า พอได้เปรียบแล้วมันจะชนะไปเรื่อยๆบาง
ครับ
sector เนี่ยอย่าง property นี่ผมบอกมันไม่มีหรอก เพราะ property เนี่ยใครๆก็แข่งกันได้
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
property เนี่ยทุกอย่างมันซื้อมาซื้อได้หมดเลยคุณซื้อ marketing ได้
เดี๋ยวนี้เขาซื้อเป็นทีมนะอาจารย์
ซื้อเป็นทีม
คล้ายๆบริษัทหลักทรัพย์นะเขาซื้อเป็นทีมเนี่ย
นะคุณซื้อสถาปนิกคุณซื้อที่ดินคุณซื้ออะไรเนี่ย บริษัท ไม่มีชื่อเสียงก็สามารถซื้อที่ดินได้ดีเท่ากับบริษัทมีชื่อเสียงถูกไหมเพราะเขาผมจ่ายเมื่อเพิ่มขึ้นอีกหน่อยผมก็ได้แล้วที่
ถูกครับถูกครับ ถูกครับ
เพราะนั้นมันไม่มีอะไร factor อะไรที่แบบว่าผมมีอยู่คนเดียวนะคนอื่นทำไม่ได้
ครับ
และ factor อันนี้สำคัญมาก ใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
ที่ผมเคยซื้อบอกว่าผมซื้อ retail ธุรกิจค้าขาย
ครับ
modern trade เพราะว่าธุรกิจ modern trade น่ะเมื่อคุณมีร้านค้าเยอะๆไอ้คู่แข่งใครจะเข้ามาแข่งเนี่ยมันร้านค้านิดเดียวเนี่ยมันจะสู้ได้ยังไง
ครับ ครับ
ต้นทุนก็แพงกว่าโฆษณาก็ไม่ได้นู่นนี่
ครับ
มันสู้กันไม่ได้ แล้วมันไม่มีทางที่คุณบอกว่าให้ผมสู้ได้เพราะผมไปซื้อเลย
ครับ
ไม่มี
ครับ
ใช่ไหม
ครับอาจารย์ครับผมว่าไอ้เรื่อง checklist หุ้นเนี่ยตอนเดียวไม่พอครับอาจารย์ตอนเดียวไม่พอผมคุยเนี่ยไอ้นี่มันแค่ออเดิร์ฟ <laughs> มันแค่ออเดิร์ฟท่านผู้ชมครับจริงๆเวลาในสัปดาห์นี้เราน้อยจริงๆนะครับผมขอติดท่านผู้ชมไว้สัปดาห์หน้าด้วยนะครับเรื่อง checklist หุ้น VI เรื่องนี้พลาดไม่ได้นะครับเป็นเทคนิคที่ทำให้เราประสบความสำเร็จครับอาจารย์ครับสัปดาห์นี้ชัดเจนแต่สัปดาห์หน้าเราต้องคุยกันต่อนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ช่วงหน้าครับสำหรับคอหุ้นเราไปวิเคราะห์กันว่าตลาดหุ้นในระยะสั้นจะเป็นอย่างไรสักครู่กลับมาครับ
Ringside สังเวียนหุ้น เทคนิคพิชิตหุ้น
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นช่วงเทคนิคพิชิตหุ้นครับเราเห็นช่วงแรกไปแล้วนะครับและเห็นในเรื่องของการลงทุน VI ไปแล้วต้องยอมรับนะครับว่ารอบนี้หุ้นขึ้นมา 1,400 แล้วนักทุนรายย่อยบางคนยังตกรถนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องมามองกันต่อก็คือว่าไอการที่คุณตกรถเนี่ยแล้วหุ้นขึ้นมาจะเรียกได้ว่า200กว่าจุดก็ว่าได้นะครับคุณต้องไปฝึกในเรื่องของการลงทุนใหม่นะครับและการลงทุนในโลกทุกวันนี้มี2แบบการลงทุนในระยะกลางถึงยาวคุณอาจจะใช้เป็นแบบ value investor ก็ได้ หรือการเก็งกำไรก็ไม่ผิดครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องตัดสินใจก็คือว่าทำไมข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นทำให้คุณตกรถไม่ใช่เวลาหุ้นตกเราขาดทุนด้วยเวลาหุ้นขึ้นเราไม่ได้กำไรอันนี้คือสิ่งที่จะต้องมาจับตากันครับและจะต้องจำไว้เป็นบทเรียน ส่วนเรื่องของตลาดหุ้นไทยต้องยอมรับครับ2ปัจจัยที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่ามีเพียง2เรื่องเท่านั้นที่ทำให้หุ้นขึ้นได้นั่นก็คือนักทุนต่างประเทศและก็ราคาน้ำมันชัดเจนนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้ง2อย่างเป็นบวกหมดคำถามตอนนี้มีคนถามครับว่า 1,400 แล้วจะไปไหนวิเคราะห์กันครับต้องยอมรับครับว่าในเรื่องของตัวเลขการลงทุนตัวเลขณปัจจุบันเนี่ยยังมีการยึดติดในเรื่องของราคาน้ำมันกราฟแรกที่ผมมาให้ดูเนี่ยนะครับนี่คือการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันดิบเห็นไหมครับพอผ่านแนวต้านแรกขึ้นมาเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วหุ้นขึ้นเลยครับ ตอนนี้เรากำลังจะมาเจอแนวต้านที่2เพราะฉะนั้นราคาน้ำมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับถ้าดูตัวเลขจากเวสเท็กซัสให้สังเกต2ตัวเลข2ตัวครับ1ก็คือ35ดอลลาร์ต่อบาร์เรลกับ2คือ40ดอลลาร์ต่อบาร์เรลข้อแรกคืออย่าหลุด35ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับเพราะหลุดแล้วไม่ดี ถ้ายังไม่หลุด35ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแปลว่า ยัง rebound ต่อ rebound ต่อแปลว่าหุ้นกลุ่มพลังงานยังไม่หยุดวิ่งหรือยังไม่มีแรงขายแบบหนักหน่วงนะครับ และเมื่อไหร่ทดสอบ40ดอลลาร์ต่อบาร์เรลหรือยิ่งผ่านนั่นคือการ rebound ที่จะเยอะขึ้นนะครับนี่คือเรื่องของราคาน้ำมัน เรื่องที่2หลายคนจับตาครับตัวใหญ่มาหมดแล้วถามว่าทำไมแบงก์กับพลังงานมาก่อน สาเหตุแรกก็คือราคาน้ำมันขึ้นนะครับสาเหตุที่2ที่ต้องยอมรับกันก็คือว่าราคาหุ้น2กลุ่มนี้เจอการ short sell มาก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นการ short covering ก็ย่อมที่จะเกิดขึ้นนี่คือเหตุผลที่หุ้น2กลุ่มนี้ขึ้นมาก่อน มีหลายคนถามว่าหุ้นขนาดกลางจะตามมาไหมเมื่อหุ้นขนาดใหญ่ปรับฐาน ลองมาดูหุ้นกลุ่มนี้ครับนี่คือหุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างซึ่งเคยเล่นอยู่พักหนึ่งแล้วก็เงียบไป เห็นไหมครับกำลังชนแนวต้านพอดีครับกราฟนี้เป็นกราฟของอิตาเลียนไทยครับทดสอบแนวต้านอยู่ประมาณ6บาทแก่ๆจนถึง7บาท ถ้าผ่านไปได้ก็แปลว่าจะเล่นกันอีกรอบแปลว่าอะไรครับ แปลว่าหุ้นขนาดกลางจะเล่นต่อเมื่อหุ้นขนาดใหญ่ปรับฐาน แต่ห้ามปรับฐานหลุดแนวรับใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ที่เราได้ตอนนี้ก็คือว่าภาพใหญ่ของตลาดยังไม่มีอะไรเป็นลบครับ หุ้นในกลุ่มพลังงานหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ยังนำตลาดต่อไปแต่หุ้นขนาดกลางจะมาก็ต่อเมื่อหุ้นขนาดใหญ่ปรับฐานสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องไปดูกันครับคือดัชนี นี่คือ SET Index ครับผมอยากให้ท่านดู3จุดนะครับที่เป็นแนวต้าน 1,400 1,430 นะครับแล้วก็ 1,450 ท่องไว้3จุดเลยนะฮะ 1,400 1,330 นะครับและ 1,450 ถามว่าทำไมท่องไว้3จุดนี้คำตอบก็คือว่าตัวเลขแรกที่เกิดขึ้นก็คือ 1,400 เราทดสอบอยู่ครับเพราะฉะนั้น การเกิดแรงขายเมื่อเจอแนวต้านไม่แปลกครับแต่อย่าลงต่ำกว่า 1,400 โทษฮะ 1,370 ถึง 1,380 ถ้าไม่ต่ำกว่าแปลว่าปรับฐานปกติครับและจะวิ่งขึ้นสู่ 1,430 หรือ 1,450 แต่เลย 1,450 แพงไปแล้วครับ นี่คือตัว SET Index เพราะฉะนั้นตอนนี้แหละครับจะเป็นจุดแรกในการทดสอบแนวต้านและถ้าทดสอบแนวต้านไม่ต่ำกว่า 1,370 ถึง 1,380 หุ้นจะขึ้นต่อช่วงที่ขึ้นต่อแรกๆหุ้นขนาดใหญ่ธนาคารพาณิชย์นะครับ พลังงานสื่อสารบางตัวยังนำตลาดอยู่แต่พอเลย 1,400 สักระยะหนึ่งนะครับ จะเปลี่ยนมือเป็นหุ้นขนาดกลางแล้วครับ จุดนี้แหละครับจะเป็นจุดที่จับตาบทสรุปเลยนะครับตลาดสัปดาห์นี้ยังไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะครับ ทิศทางยังไปต่อแต่ช่วงนี้ขึ้นมาแรงมีแรงขายบ้างเพราะหลายคนเริ่มกำไรครับ สุดท้ายครับฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่ลงทุนในตลาดหุ้นไทยตอนนี้และตกรถและอยากรู้ข่าวอยากรู้กลยุทธ์รายวันเข้าไปดูได้ที่ website aekinvestment.com นะครับ www เอกสะกด AEKINVESTMENT ครับ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ